สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับรายการ เค เค Win News ค่ะ กับ เค เค Win Station วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลนะคะ พบกับพิธีกรผู้ดำเนินรายการครูอุศนิสาวยอดพิจิตรค่ะ ครูวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลนะคะสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก ท่านดรศิริพรรณชุมนุมนะคะ อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ และปัจจุบันท่านเป็นผู้ชำนาญการด้านการขับเคลื่อนนโยบายอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศเฉพาะทางหรือ Excellence Center ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ค่ะสวัสดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดรค่ะ ค่ะวันนี้นะคะในประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในรายการก็คงจะเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของอาชีวศึกษาเราเอง เพื่อให้ก้าวสู่คำว่าความเป็น Excellence ประเด็นที่เราจะโฟกัสวันนี้อยากจะให้ท่านดรได้ขยายความคำว่า Excellence Center มีคำนิยามหรือความหมายว่าอย่างไรคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือ คือตอนนี้เนี่ย Excellence Center หรือว่าสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ
ค่ะ
นะคะ เรา เรามีโครงการ ซึ่งโครงการนี้ก็เริ่มมา สองสาม ปีแล้วนะคะ เป็นโครงการซึ่งเราเรียกว่า โครงการสถานศึกษาเป็นเลิศเฉพาะทาง เฉพาะทาง คือเฉพาะสาขาวิชานะคะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย ใน ใน ในภาวะเศรษฐกิจ ในภาวะสังคมที่เรากำลัง ก้าวเข้าสู่ยุค เขาเรียกอะไร เทคโนโลยีดิจิตอล เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมที่เราได้ยินบ่อยๆตาม ยุทธศาสตร์ชาติหรือแผน สิบสอง ปีเนี่ยนะ แน่นอนเขาพูดถึง กำลังคนอาชีวศึกษาซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการที่จะ สร้างพลังให้เกิดในการที่จะ เป็นฐานเศรษฐกิจนะคะ เป็น เป็นกำลังคนที่จะอยู่ในกระบวนการผลิตนะคะ เรา เราใช้คำนี้เพราะว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีวิทยาลัยของเรา สี่ร้อย กว่าแห่ง มีของเอกชนอีก สี่ร้อย กว่าแห่ง รวมแล้วก็ แปดร้อย เก้าร้อย เนี่ย ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ย ในช่วง หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พบว่าในบางสาขาวิชาของเราเนี่ยนะ เป็นสาขาวิชาที่เป็นความต้องการ แล้วก็เขาทำได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยก ยกระดับ สถานศึกษาพวกนี้ให้เขาทำให้ดียิ่งขึ้นนะ ก็มี ยี่สิบสอง แห่งโครงการที่อยู่ใน Center of Excellence นะคะ ไม่ได้ Excellence ทั้งโรงเรียน แต่เป็นบางสาขาวิชานะคะ แต่บางแห่งก็ ทำได้ คือพยายามจะขยายเป้าหมายทั้งอะไรล่ะ ทั้งโรงเรียน แต่นี้ถามว่า Excellence หมายถึงอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกด้วยว่า หลักการอาชีวศึกษาเนี่ย เราบอกว่าอาชีวศึกษาจะสามารถผลิตกำลังคน ได้อย่างมีคุณภาพนะ เนี่ยมันก็มีอย่างน้อยที่สุดนะ มันต้องมีหลักอยู่สามข้อนะข้อที่หนึ่งก็คือ หลักสูตร การจัดการเรียนรู้ต้องยึดโยงกับมาตรฐานอาชีพหรือมาตรฐานการปฏิบัติงาน ข้อสอง นะ ต้อง มีความร่วมมือกับภาคเอกชนหรือภาคประกอบการที่เข้มแข็ง นะคะ แล้วตัวที่สามก็คือ การเรียนรู้สู่การปฏิบัติ ซึ่งเป็นหัวใจของการอาชีวศึกษาเนี่ยต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเรียนรู้สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาหรือใน สถานประกอบการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เรายกให้สถานศึกษาบางส่วนแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาเพื่อให้เป็นต้นแบบเนี่ย ให้เป็นต้นแบบของสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศนะเพราะว่าเขาทำครบถ้วนสามข้อนี้
ค่ะ
มีความร่วมมือกับภาคเอกชนที่เข้มแข็งนะคะ ถามว่าเข้มแข็งยังไงไม่ไม่ใช่แค่ส่งเด็กไปฝึกงานแต่ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม ตั้งแต่เรื่องของการกำหนดสมรรถนะอาชีพ พัฒนาครูพัฒนาหลักสูตรจัดการเรียนรู้นะหรือบางสถานศึกษาเองเนี่ยเข้ามาในแง่ของการ อะไรล่ะ คัดเลือกเด็กเข้าเรียน ให้ทุนการศึกษา คือพูดง่ายๆคือเต็มเต็มทุกอย่างเลยพอเด็กจบก็ เอารับเด็กเข้าทำงาน แล้วสถานศึกษาที่อยู่ในเกณฑ์พวกนี้เด็กเนี่ยจะได้เงินเดือนสูงกว่าปกตินะคะ ถ้าเรียนจะยกตัวอย่างเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่ช่วยอยู่คืออย่าง วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธที่ระยอง เราได้รับ ความร่วมมือจากเข้มแข็งจากกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเลียมปิโตรเคมี
อืมค่ะ
นะคะ เขาก็ให้ทุนให้ทุนเด็ก หัวละหนึ่งแสนบาทโดยเฉลี่ยต่อปี
อ๋อเยอะมากเลยนะคะค่ะ
ถามว่าให้มากี่ปีแล้วให้มาสิบสองปีแล้วแล้วก็สัญญาว่าจะให้ต่อไปอีกเขาจะให้ให้ทีละช่วงสามปี
ค่ะ
ถามว่าเด็กพวกนี้ก็จะได้รับ การสนับสนุนตั้งแต่เรื่องการ อะไรล่ะทุนการศึกษาค่ากินค่าอยู่ ค่าจ้างครูสอนภาษาอังกฤษต้องเรียนภาษาอังกฤษทุกวันนะคะค่าจ้างครูของผู้เชี่ยวชาญในอาชีพคือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งซึ่งอันเนี้ย เข้มแข็งมากแล้วเขาก็รับเด็กเขาเราเข้าไปทำงาน เด็กที่ไปทำงานจบปวสเนี่ย รายได้นะคะรายได้เนี่ย ไม่น้อยกว่าต้องต้องบอกว่าไม่น้อยกว่า สองหมื่นอัพ บางบางบางเนื่องจากการทำงานก็ทำงานพูดง่ายๆเป็นกะเป็นคาบเนี่ย เงินเดือนก็ บางคนก็ถึง สองหมื่นเจ็ดพันปวสนะปวส
ค่ะเยอะอืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี หลาย สาขาวิชาที่เป็นเราเรียกว่าปวสพรีเมียม พรีเมียมก็คือว่าปวสที่ได้ที่ที่การหลักสูตรเนี่ยพัฒนามาจากมาตรฐานการปฏิบัติงาน หลักสูตรพัฒนามาจากมาตรฐานอาชีพนะถ้าเป็นมาตรฐานอาชีพที่เป็นสากลเช่นต่อเรือนครศรีธรรมราชก็มีในในช่างกลเรือ
ค่ะ
ซึ่ง ไอ้ตัวมาตรฐานหลักสูตรนั้นก็เอามาจากมาตรฐานสากล เด็กที่ลงเรือทำงานเงินเดือนก็หลายหมื่นไปทำแป๊บเดียวก็ได้เงินเดือนเป็นแสนนะ หรืออะไร ช่างซ่อมอากาศยานช่างซ่อมอากาศยานก็ใช้มาตรฐานของ การ อากาศ ซ่อมอากาศยานนานาชาตินะที่เราได้ยินบ่อยๆและครูเนี่ยถ้าไม่มีไลเซนส์สอนไม่ได้ก็ต้องหาคนในอาชีพมาสอน เด็กพวกนี้เนี่ยอย่าง เทคนิคถลางเนี่ยนะก็บอกว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยจบไปเนี่ยเงินเดือนสูงสุดปวสนะคะหกหมื่นบาท
โอ้โฮเยอะมากค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย อาชีวะของเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะนะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีโครงการไอ้ Center of Excellence ขึ้นมาเพื่อจะทำให้เห็นว่าต้นแบบของการผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาคุณภาพสูงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะสูงได้ยังไงก็สูงได้ด้วยสามเรื่อง
สามค่ะสามเรื่อง
แล้วแล้วจริงๆแล้วทุกสถานศึกษาก็มีโอกาสพัฒนาตัวเองไปสู่ Center of Excellence
อืมค่ะ
จะเริ่มอย่างไรเราก็ต้องมาดูว่าวิทยาลัยเราเนี่ยมีสาขาวิชาอะไรที่โดดเด่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเมื่อกี้นี้ก็ยังคุยกับท่านผอ.ว่าที่นี่ สิ่งที่ประทับใจพวกเราหลายสาขาเช่น อาหารเนี่ยดังนะคะซึ่งตอนนี้สาขาอาหารเป็นที่นิยมชมชื่น
ค่ะ ค่ะ
ผลิตกำลังคนที่มันเป็นสาขาอาหารแต่ไม่ใช่อาหารธรรมดานะมันเป็นพรีเมียม
ค่ะ
หรือว่าทางด้านนะ ทางด้านพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกมันมันมีอะไรที่เราสามารถจะทำให้มันโดดเด่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พิสูจน์ได้ว่าอันนี้เป็น Center of Excellence ของเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะ แล้วก็พิสูจน์จาก สามประการที่พูดเมื่อกี้นี้แล้วก็เอาพุทก็คือตัวเด็กที่ไปสู่สถานประกอบการสู่ ตลาดแรงงานค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็คงจะชัดเจนนะคะในประเด็นเรื่องราวของการสร้างความเป็น excellence นะคะ excellence center เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแต่ละสถานศึกษาเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความเป็น excellence center ได้โดยยึดโยงกับองค์ประกอบสามส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรเรื่องของความร่วมมือกับสถานประกอบการอย่างเข้มแข็งและก็ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการเรียนรู้สู่ปฏิบัติเชื่อว่าถ้าสถานศึกษาสามารถทำได้ครบองค์ประกอบนี้นะคะแล้วก็มีความเป็นโดดมีความโดดเด่นมีความแตกต่างก็สามารถที่จะสร้างให้สาขานั้นๆเนี่ยมีความเป็น excellence ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ เค เค Win News ก็คงจะหมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้ว วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ท่านอาจารย์ดรศิริพรรณชุมนุมค่ะ อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ แล้วก็ ปัจจุบันค่ะท่านเป็นผู้ชำนาญการด้านการขับเคลื่อนนโยบายอาชีวศึกษา เพื่อการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศเฉพาะทาง หรือ Excellence Center ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ